ในการทำเว็บไซต์นั้นหากเรามีบัญชี FTP เพียงบัญชีเดียวก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายๆ แต่หากเรามีบัญชี FTP หลายๆบัญชี ในการจะเปิดไปยัง FTP แต่ละบัญชีนั้นก็อาจจะยุ่งยาก ในโปรแกรม FileZilla ก็จะมีตัวจัดการกับบัญชี FTP ซึ่งก็คือตัวจัดการที่ตั้งหรือว่า Site Manager ซึ่งตัวจัดการที่ตั้งนี้ก็จะเป็นตัวที่ให้เราเพิ่มบัญชี FTP เข้าไปในโปรแกรม ในการจะใช้งานก็เพียงเลือกบัญชี FTP ที่ต้องการ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อไปยังบัญชี FTP นั้นๆ ในการเปิดตัวจัดการที่ตั้งหรือว่า Site Manager นั้นทำได้ 2 วิธี วิธีแรกก็คลิกไปที่เมนูแฟ้ม แล้วก็เลือกตัวจัดการที่ตั้ง อีกวิธีหนึ่งก็คือคลิกไปที่ไอคอน Site Manager หรือว่าตัวจัดการที่ตั้ง ก็จะเป็นการเปิดหน้าต่างตัวจัดการที่ตั้ง ในการจะจัดการกับบัญชี FTP ให้เราคลิกไปที่ตั้งใหม่ จากนั้นก็ตั้งชื่อบัญชี FTP ไปที่แท็บทั่วไป ป้อนชื่อ FTP Server เข้าไป หากมีการระบุพอร์ตอื่นๆนอกจากพอร์ต 21 เราก็จะต้องป้อนตัวเลขของพอร์ตลงไปในช่องพอร์ตด้วย หากไม่ได้มีการระบุเอาไว้ว่าเป็นพอร์ตนอกจากพอร์ต 21 เราก็ไม่ต้องป้อน ชนิดการเข้าสู่ระบบ ให้เลือกเป็นปกติ ป้อนชื่อผู้ใช้ในช่องผู้ใช้ ป้อนรหัสผ่านในช่องรหัสผ่าน เมื่อป้อนเสร็จแล้ว เมื่อต้องการจะเชื่อมต่อในทันทีก็คลิกไปที่ปุ่มเชื่อมต่อ แต่หากต้องการจะบันทึกข้อมูลเอาไว้ และจะเชื่อมต่อในภายหลัง คลิกตกลง ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลต่างๆที่เราได้ป้อนเอาไว้ การจะเชื่อมต่อไปยังบัญชี FTP ที่เราได้ป้อนเอาไว้ทำได้ 2 วิธี วิธีแรกก็เปิดไปที่ตัวจัดการที่ตั้ง เลือกรายการที่ต้องการ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มเชื่อมต่อ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อไปยัง FTP Server ของบัญชีที่เราได้ตั้งค่าไว้ วิธีที่ 2 ให้คลิกไปที่ปุ่มที่อยู่ทางด้านขวาของตัวจัดการที่ตั้งหรือว่าไอคอน Site Manager มันก็จะปรากฏรายการบัญชี FTP คลิกไปยังรายการที่ต้องการ ก็จะเป็นการเปิด ไปยังบัญชี FTP นั้นๆ นอกจากการตั้งค่าพื้นฐานสำหรับบัญชี FTP แล้ว ก็ยังสามารถจะปรับแต่งในขั้นสูงได้อีก ในการทำเว็บไซต์นั้นเราจะต้องทำการอัปโหลดไฟล์ต่างๆที่ใช้สำหรับทำเว็บไซต์ไปยังโฟลเดอร์ public_html ซึ่งก็คือโฟลเดอร์นี้นั่นเอง แต่ในการเชื่อมต่อแบบปกติเนี่ยเมื่อเรามีการเชื่อมต่อมายัง FTP Server มันก็จะเปิดมาที่ root เราก็จะต้องมาเปิดโฟลเดอร์ public_html อีกครั้ง แต่ใน FileZilla นั้นเราสามารถที่จะ กำหนดให้มีการเชื่อมต่อ FTP Server แล้วก็เปิดไปยังโฟลเดอร์ต่างๆได้ โดยสามารถจะกำหนด โฟลเดอร์ที่จะเปิด ทั้งในเครื่องเราหรือแม้กระทั่งบนเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ เช่น เมื่อมีการเชื่อมต่อกับบัญชี FTP Server ปัจจุบันเนี่ยผมต้องการจะ เปิด บนเครื่องคอมพิวเตอร์มาที่โฟลเดอร์ KB กับเมื่อเชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ก็ให้เปิดไปที่ โฟลเดอร์ public_html หากเป็นการตั้งค่าแบบปกติ เมื่อเรา เชื่อมต่อมา มันก็อาจจะติดต่อไปยังโฟลเดอร์อื่นๆไม่ตรงกับที่เราต้องการ แต่เราสามารถจะ ปรับแต่ง ที่ตัวจัดการที่ตั้งได้ว่าเมื่อมีการเชื่อมต่อกับทางบัญชี FTP นี้ แล้วก็ให้เปิดไปที่โฟลเดอร์ไหน วิธีทำก็ให้คลิกไปที่ตัวจัดการที่ตั้ง เลือกรายการบัญชี FTP ที่ต้องการ แล้วก็คลิกไปที่ขั้นสูง ไปที่ Directory ในเครื่องเริ่มต้น เราก็คลิก เลือกดู จากนั้นก็ไปเปิด โฟลเดอร์ ที่สำหรับทำเว็บไซต์ของเราบนเครื่องเรา ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นโฟลเดอร์ KB มาเลือกโฟลเดอร์ ที่เก็บข้อมูลสำหรับทำเว็บไซต์บนเครื่องเรา คลิกปุ่มโอเค Directory ระยะไกลเริ่มต้นก็คือโฟลเดอร์ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ ในที่นี้เราต้องการจะให้เปิดไปที่โฟลเดอร์ public_html เราก็ใส่ /public_html จากนั้นคลิกปุ่มตกลง ต่อไปเมื่อมีการเชื่อมต่อกับบัญชี FTP Server ให้สังเกตที่โฟลเดอร์ที่อยู่ทางด้านซ้ายกับโฟลเดอร์ที่อยู่ทางด้านขวาว่าจะตรงกับ KB กับเปิดไปที่โฟลเดอร์ public_html หรือไม่ คลิกไปที่ลูกศรแล้วก็เลือกไปที่บัญชี FTP ที่เรากำหนดเอาไว้ เมื่อเชื่อมต่อก็จะพบว่ามีการเปิดไปยังโฟลเดอร์ตามที่เราได้กำหนดเอาไว้ บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็คือ KB ส่วนในเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นการเปิดไปที่โฟลเดอร์ public_html ซึ่งเมื่อเชื่อมต่อไปยัง FTP Server เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดอัปโหลดไฟล์ได้ทันทีโดยไม่ต้องไปดับเบิลคลิกไปที่โฟลเดอร์ public_html อีกครั้ง